การนุ่งผ้านะครับเก้นม่ำนะครับ อันดับแรกคือ ผ้าจะต้องยาวสี่เมตรนะครับสี่เมตรสี่เมตรถึงหกเมตรนะครับ มือขวานะครับ มีผ้าอย่างนี้นะครับ จับชายนะครับ มือขวานะครับ จับให้สุดแขนนะครับ แต่ทีนี้ก็ป้าย ไปนะครับ แล้วก็ ล้วงขึ้นมาครับ ล้วงขึ้นมาแบบนี้ครับดึง ครับดึงให้ตึงนะครับ นี่ อีกด้านหนึ่งที่ยาวนะครับ นี่นะครับที่ยาว คลี่ผ้านะครับ ลอดไปด้านหลัง ขึ้นมา แล้วใช้เชือกนะครับ เชือกมัด มัดด้านล่างนะครับ ด้านล่างของชายผ้า ทีนี้ ลอดไปอีกทีนึงครับ ลอดไปอีกครั้งหนึ่ง ใส่ไว้ใต้เชือก ก็ กลับไปนะครับ เราจะทำสองชายนะครับ เชือกอีกเส้นนะครับ มัด มัดใต้ผ้า ครับ ทีนี้จัดแต่งนะครับให้เรียบร้อยนะครับ ด้านหลัง ก็จะเป็นสองชายนะครับ ผ้ามัด ถ้ามีเข็มขัดก็ทับไปนะครับ ทับไว้ ก็จะประมาณนี้นะครับ